นี่กันแม่ลำปา เพี้ยนทาน โลกานู่นปอรอ40ได้
ครับ มันใจอยู่ปะเนี้ยหมด อยู่กับช้างมาก็อยู่กับเมียแล้ว
มัน
จริงไม่ใช่เล่นเรื่องไม่ใช่ว่าเล่นเล่นนะ
ทุกมันบรรทุกบอกขี้จางก็กันเลยจะโดยเข้าใจไหม
ครับ
นี่ก็ได้อยู่เมีย ถ้าว่าอย่างเด็กเตียยัดได้กำพานเลยเข้าใจไหม
ครับ
เด็กแต่ยัดได้ไม่ว่าเราขี้ตัวน้อยสมมติเราเจ้าก้องมันเหมากันเราให้ไปกันที่เข้าใจไหม
มัน
พอเรารู้นี่ก็เม็ดเลยอยู่ซึ่งถ้าป้าได้เมื่อลูกแต่กินได้ลูกต้องเป็นรู้ว่าอย่างนี้ยังกินเนี่ยลูกเน็ตมันต้องเป็นนะ
ครับ
ว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
เน็ตหมากมาเลย
ครับ
นี่คุณมันป้าไม่อยากจะรู้
นี่ก็ผมตัวนั้นมีปัญหาผมคิดตัวนั้น เนี่ยเชิดก็วันนี้เคยก็เลี้ยงได้ ถ้าตัวนู้นมีปัญหาก็ไปเลี้ยงตัวนู้นก็ผมจับได้ทุกตัว เอาได้ทุกตัว ไม่ว่าปังหรือปลาย
คุณแรงมากนี่ทีนี้นะ
แรงแห้งหมดเลยนะ
นั่นแหละทีละน้ำนี่ถ้าว่าก็ไม่ป่าก็ไปพุทธให้
ช้างร้อน
แต่เด็กบูรังบูราณก็หยุดแล้วคุณแกแต่เด็ก
ครับ
ดูแรง
ครับยึดไม้นะ
มันก็หยุดหลังมาอยู่ พอกระน้องดูพ้นหลัง
ครับ นะ ฝนตกไม่หยุดเลยนี่ เขาก็ต้องหยุดช้างกันหมดแล้ว
ก็เหลือนี่ได้ตรง
ครับ ดินทรุดดินเลย หยุด ไอ้เรื่อยเถอะ ไอ้เรื่อยเถอะ เสียงลำโพงอะเถอะ เสียงลำโพงอะเถอะ <laughs> ตัวอื่นเรื่องล่าง เรื่องล่างอะไร
นี่ก็รอกันมัดอัตนานั้นแกที่อ่ะ
อ๋อ
นี่เล่นอยู่นั่นตัวออก อันกันนั้นลำช่วยลักไอ้เหล็กนั่นหน่อย เดี๋ยวนี้ไปคุกอันได้
ครับ
ขึ้นโซ่นู่นปล่อยยาว พวกแบบมันต้นเต้านี่ มันถ้ายกขึ้นหลังแล้ว เดี๋ยวอันเดียวใช้ได้ ได้วินล็อก
<laughs>
แต่ที่การแก้ที่เนี่ยใช้วินล็อก
ครับ ซ้ายมันมองตามเลย มันแลเอาข้างขวาเลย เดินชนนะจ๊ะ แล้วมันเถียงเดินชนเจ้า แลไม่เห็น พรางตา ขึ้นเต็มตาดำ อย่านะลูก พอลุงเครียดนะ พอลุงเครียดนะ เอา ได้ยินเสียงตึงตังตึงตังนะเฒ่า เอา นั่นมาเลย ได้นะ ถอย หมดแล้ว หมดแล้ว